โอ้โหครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ วันนี้จะขอพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่าน มาดูเหรียญ10 บาท ปีพ.ศ.นี้นะครับท่านว่าเป็นปีพ.ศ.อะไร จำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากหรือไม่ สำหรับเหรียญ10 บาท ปีพ.ศ.นี้นะครับท่าน ได้มานานพอสมควรแล้วครับท่านประมาณ4 เดือนก่อนแล้วครับท่าน4 เดือนถึง5 เดือนแล้วครับท่านสำหรับปีพ.ศ.นี้ครับ ที่ยังสวยงามและ สวยงามอยู่อย่างนี้ไม่ใช่อะไรเลยนะครับท่านเก็บไว้ถุงไว้ เก็บไปถุงพลาสติกเป็นอย่างดีเลยครับห่อ3-4 ชั้นไว้เลยครับท่านเป็นถุงๆไว้เลยครับแยกกันไว้ครับ เพื่อจะไม่ให้ถูกอากาศถูกอะไรครับแต่ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับเนี่ย เห็นรอยน้ำปีชัดเจนเลยนะครับท่านถ้าทำการล้างแล้วจะสวยงามกว่านี้แน่นอนครับท่าน เดี๋ยววันไหนผมว่างๆครับจะขอหยุดงานสักวัน มาทำการล้างแล้วจะมาอวดให้พี่ๆเพื่อนน้องๆท่านดูว่าทำการล้างแล้วความสวยงามจะแตกต่างขนาดไหนครับกับเหรียญที่ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับ เรามาดูครับว่าเหรียญนี้จะติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากหรือไม่นะครับท่านสำหรับพระเศียรใหญ่นี้ มีเพียง2 ปีพ.ศ.เท่านั้นครับท่านที่ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายาก คือปี2554แล้วก็2553ครับ2553 2554นะครับ ติดอันดับ1 ใน 10 อันดับที่หายาก2 ปีพ.ศ.เท่านั้นเลยครับท่านนอกนั้นไม่มีเลยครับท่านสำหรับพระเศียรใหญ่ เหรียญ10 บาทพระเศียรใหญ่เนี่ยนะครับ แล้วผมจะจี้ให้ดูครับว่า ถ้าไม่ติดอยู่ใน10 อันดับเหรียญนี้มีราคาที่สูงกว่ากันนะครับท่านผมจะบอกเลยว่าอยู่ตรงไหนครับจะบอกพี่ๆเพื่อนน้องท่านเองนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบทองสีตัวติดนะครับ ซูเปอร์นิกเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับนี่ สีทองจะกลายเป็นสีดำปีแล้วครับท่านเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเหรียญยังไม่ได้ผ่าน การ ทำความสะอาดทำการล้างอะไรเลยนะครับท่าน เรามาดูครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่าน ก็ภูมิพลอดุลยเดชครับท่านเห็นชัดเจนนะครับตัวหนังสือครับส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่9ครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับคมชัดเจ๋วไหม ก็มีรอยขีดข่วนอยู่ปกติธรรมดานะครับท่าน ไล่จากด้านล่างขึ้นมาครับก็เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็มีอยู่ครับนิดๆหน่อยๆครับพระเศียรพระองค์ท่านแล้วก็มาด้านหลังครับนี่ครับ เห็นรอยดำปีชัดเจนนี้นี่ครับเพราะว่ายังไม่ได้ทำการล้างครับอยู่เบื้องหลังพระองค์ท่านเนี่ยแล้วก็ด้านล่างลงมานี่ครับ สวยงามเหมือนกันนะครับมาดูกรอบเฟืองดีกว่าครับเป็นไงบ้างครับเหรียญนี้โอ้โหสุดยอดครับเหรียญนี้ครับ สุดยอดเลยครับ เท่าที่ผมดูนี้ไม่มีรอยบุบรอยบี้อะไรเลยเหรอมีครับแต่นิดๆหน่อยๆครับไม่ใช่ไม่มีมีครับไม่ใช่ไม่มีมีแน่นอน ดูสิครับโอ้โหสุดยอดครับเป็นปีพ.ศ.อะไรเอ่ยเนี่ย ขอบเฟืองสลับเรียบนี่รู้สึกว่าจะโอเคแล้วครับสวยงามทีเดียวครับ หายากมากครับแบบนี้ที่จะเจอเหรียญที่สมบูรณ์แบบแบบนี้ครับท่านราคาดีมากครับถ้าใครมีนะครับท่านอนาคตไม่ธรรมดาแน่นอนครับท่านรวยเละแน่ถ้ามีเยอะนะครับท่านแต่สวยๆแบบนี้ครับราคาดีสุดๆเลยครับท่าน มาดูด้านหลังครับนี่ครับเห็นชัดเจนนะครับหนังสือประเทศไทยอักษรเบรล3ตัวชิดกันอยู่ตัวที่4ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่าน สำหรับอักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านจะได้เอามือลูบๆคำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพ.ศ. 2555ครับท่าน2555ไม่ได้ติดอยู่ใน10อันดับที่หายากนะครับท่านสำหรับปี2555เนี่ย ไม่ได้ติดอยู่ใน10อันดับที่หายากนะครับท่านดูท่าทางจะผลิตเยอะพอสมควรนะครับท่าน ส่วนตรงกลางนี่คือวัดอรุณราชวรารามครับวัดอรุณนะครับ ต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับท่านแม่น้ำเจ้าพระยานะครับดูสิครับแม่น้ำเจ้าพระยาจะล้นมีล้นแหล่อยู่ลำมาล่อแล้วครับเนี่ยดูสิครับ จะล้นมีล้นแหล่อยู่แล้วนะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับ และล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ ส่วนจุดซื้อขายเลยครับอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย สำหรับปี2555ผลิตเยอะคงไม่เท่าไหร่ครับราคานี่ครับ ฝั่งประเทศไทยเนี่ย รู้สึกว่าจะหนากว่า ฝั่งพ.ศ. 2555นี่นะครับกับเหรียญกับ10 บาทนี่นะครับรู้สึกจะบางนิดหนึ่งนะครับดูสิครับ2555จะหนากว่าครับนี่แหละครับราคาอยู่ตรงนี้ครับ100 ถึง 200เลยนะครับถ้าใครมีครับดูด้านหลังครับ ฝั่งนี้นี่ดูครับเห็นชัดเจนนะครับฝั่งนี้ครับ ฝั่งเบื้องหน้าพงท่านนี่ครับนี่ครับภูมิพลอดุลยเดชนี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับแล้วก็ด้านหลัง ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ รัชกาลที่9รู้สึกจะบางๆไปนิดนะครับท่านบางมากเลยนะครับท่าน สำหรับปีพ.ศ. 2555เนี่ย จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย2555เนี่ย จำนวนการผลิตอยู่ที่ 124,110,000 เหรียญนะครับท่านโอ้โหครับ 124,110,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับ UNC นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ50 บาทครับท่าน50 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับ UNC นะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยตกอยู่ที่เหรียญละ15 บาทถึง20 บาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วนที่2จุดนี้ครับขอบนี้นะครับ ราคา100 ถึง 200 บาทเลยนะครับ